ดูดวงชาวราศีเมถุน นักรบโบราณตามทวงนะครับ ตามทวงอะไร ตามทวงของเก่าของท่าน ที่ท่านเคยไปเอาของเข้ามาตั้งแต่อดีตชาติ ครับผม โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งชิงไหวชิงพริบ การยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนา ใครจะคืนให้ง่ายๆล่ะครับผม แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับผม ของของใครก็เป็นของของเขานะครับผม เพราะฉะนั้นโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนานะครับ ก็ต้องขอโทษขอขมากัน นะครับผม สิ่งดีๆจะได้บังเกิด ท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ ท่านจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา และได้ริเริ่มเริ่มต้นการประดิษฐ์ประดอยเริ่มต้นอะไรใหม่ๆครับผมชะตามีข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินตกตำแหน่งนะครับไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงมนต์เสน่ห์มนต์จันทราจันทร์ซ้อนจันทร์ นะครับผมจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเพราะฉะนั้นนะครับท่านได้ของมาแล้วก็คงจงใช้เกิดประโยชน์ของในที่นี้คืออาจจะเป็นพระเครื่องวัตถุเครื่องรางต่างๆหรือว่าของดีที่เข้ามาสถิตอยู่ในจิตใจของท่านก็ได้ นะผมสิ่งต่างๆเขาเขาก็มาทวงตกตำแหน่งเปิดไพ่ขึ้นมาย้ำดวงชะตา การเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนะครับเด็ดเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเพราะว่าจิตใจท่านรู้สึกว่ามันถึงเวลาต้องไฟ ต้องต่อสู้ต้องแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนามีดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว นะผมปัญหาต่างๆมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาจะเอาอะไรกันขนาดนั้นนะผมเล่นงานให้หนักนะผมเพราะฉะนั้นท่านที่ติดคำจุดธูปสิบหกดอกไหว้กลางแจ้งขอขมาบายสีหนึ่งคู่นะผมนะครับธูปแพเทียนแพนะผมกราบไหว้ขอขมาซะนะผมจุดธูปสิบหกดอกขอขอขมากล่าวคำอธิษฐานตามที่ท่านพูดเลยขอขมาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับป้องกันเพศภัยไว้ก่อนการยืนหยัดยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีเข้ามาจัดหนักนะบอกไว้ก่อนเข้ามาจัดหนักจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตานะผมอำนาจบารมีวาสนาการยื้อแย่งระวังเรื่องการเซ็นสัญญาต่อรองระวังเซ็นคำให้ขายอย่าทำเด็ดขาด นะผมปัญหาต่างๆตกตำแหน่งยาจกนะผมเขาเรียกว่าโอกาสทองเข้ามามีไหมแต่มีน้อยเพราะว่ามันโดนกีดกั้นขวางกั้นเพราะฉะนั้นขอโทษซะดีๆนะผมยื้อแย่งมานะผมอดีตชาติตามความเชื่อการเปิดไพ่เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เข้ามาอุปสรรคขวางหนามขวางกั้นโอ้โหอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเดินอ้อมเอาครับจุดธูปสิบหกดอกขอก็มาบายสีหนึ่งคู่บายบายสีหนึ่งคู่ธูปแพเทียนแพขอก็มาตั้งโต๊ะเอาไว้ตั้งโต๊ะอย่าวางกับพื้นนะครับตั้งโต๊ะอยู่ในเขตรอบรั้วบ้านไหว้กลางแจ้ง นะผมเพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดมีจิตใจที่แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีจิตใจที่อ่อนโยนของท่านจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จท่านจะได้พบเจอกับ partner ใครบางคนที่เข้ามาร่วมหุ้นเข้ามาสนับสนุนนะครับผมค้ำชูหนุนนำทางด้านเรื่องธุรกิจธุรกิจการงานการเงินของท่านจะต้องกล้าได้กล้าเสียพระราชาถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มาร ครับปราบศัตรูให้หมดนะครับผมท่านต้องปราบให้เรียบ ครับผมฟ้าผ่า The Tower ตูมครับผมเขาเรียกว่าแตกแยกทะเลาะวิวาทเรื่องเล็กๆน้อยๆกลายเป็นเรื่องใหญ่ช่วยไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นอย่าทะเลาะกัน ครับผมให้สามัคคีเป็นอย่างมากที่สุดปัญหาต่างๆตกตำแหน่ง Hanged Man นะผมก็เรียกว่านอนไม่หลับกระวนกระวายเครียดแน่นอนนะผมแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะผมท่านจัดแจงให้ดี นะครับชีวิตไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเพราะฉะนั้น Temperance จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตามันจะเกิดความคล่องตัวสุขสมสมหวังดังใจหมายแล้วความเร่าร้อนเกิดขึ้นในโชคชะตาดีมากๆเลยความฮึกเหิมเขาเรียกว่าของดีจากอดีตเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตามันเกิดความเร่าร้อนร้อนแรงท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดหรือว่าใจมันร้อนอยากจะรวยเดี๋ยวนี้อยากจะปังเดี๋ยวนี้อยากจะประสบความสำเร็จเดี๋ยวนี้มันต้องเฮงเดี๋ยวนี้มันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ท่านจะได้ค้นพบพบเจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพตำแหน่งตำรวจทหารมียศมีตำแหน่งมีครุฑโอ้โหมีชฎานะครับเพราะฉะนั้นผู้นักแสดงก็ได้นะผมจะได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายทำให้ท่านจิตใจแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรวยรวยรวย ต่อแต่นี้ไปโชคชะตาเจอปัญหาต่างๆมีดปักตรงกลางใจเราจะเชื่อไปตามไพ่นั้นไล่ไปเลยมีดปักตรงกลางใจเพราะฉะนั้นท่านรีบขอเข้ามาซะ นะผมปัญหาต่างๆอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยเพียงแค่พูดบอกกล่าวเออเอ็งเอาไป แค่นั้นเองเอ็งเอาไป ของของเอ็งข้าแบ่งให้อะไรอย่างนี้ก็ได้จุดธูปดีๆไหว้ดีขอมาจากสิ่งที่นะปกปักคุ้มครองรักษาท่าน นะครับผมนะครับการชิงไหวชิงพริบจะเจอใครบางคนยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาอยากจะได้ให้ท่านตกต่ำเบี้ยดินอยากให้ท่านย่ำแย่อยากให้ท่านไม่มีเพื่อนอยากให้ท่านไม่มีใครจะคบอยากให้ท่านแบบไม่มีของเล่นไม่มีอะไรเลยไม่มีแฟนไม่มีกิ๊กไม่มีจู้ไม่มีไม่มีอะไรเลยคนอย่างเองไม่ต้องมีอะไรเลย นะผมจงพังพินาศเพราะฉะนั้นท่านจงนะครับหลบหลีกเส้นเลนกับคนประเภทนี้ นะครับผมท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลที่จะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดจะมีข่าวดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา The Star บังเกิดส่องแสงนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนานับจะทำอะไรดวงดาวก็จะหมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันไปพัฒนาทำให้ท่านดวงชะตาเปิดสังเกตดูให้ดีว่าโชคชะตาของท่านเมื่อถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดไม่อยู่เทวดาก็ฉุดไม่อยู่ข้าพเจ้าจะรวยรวยรวย นะครับผมในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินคิดมากขี้เหนียวนะครับผมใช้เงินไม่ได้ช่วงชะตาเป็นขี้เหนียวตลอดชีวิตจุดไฟแล้วก็เผาเงินทิ้งไปเลย ไม่ต้องใช้นะครับผมขี้เหนียวเกินไปไม่ได้นะครับผมถ้วยทองมาเกิดขึ้นในโชคชะตามีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้ครบโอกาสทองนะครับได้เงินมาก็ใช้ไปนะครับผมไม่งั้นก็จุดไฟเผาครับ นะครับผมเมื่อวงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตรับทรัพย์ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับเปลี่ยนแปรผันจัดแจงฮวงจุ้ยในบ้านให้ดีปรับแปลงเปลี่ยนแปลงทางด้านเรื่องสุขภาพร่างกายท่านจะแข็งแรงมันจะเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมแน่นอน ครับผมการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งทางด้านเรื่องธุรกิจการงานการเงินท่านจะได้เป็นที่หนึ่งนะครับเพราะว่าการที่ท่านทำธุรกิจกลุ่มของท่านท่านจะได้พ้นพบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายในกลุ่มของท่านเพราะฉะนั้นท่านจะได้เป็นที่หนึ่งขอทำนายดังเช่นนี้ นะครับผมปัญหาปัญหาต่างๆที่เข้ามายื้อแย่งกับศัตรูหมู่มารตกตำแหน่งศัตรูนะบริวารของศัตรูนะครับผมจะเข้ามาจะทำให้บุคคลอื่นล้มหายตายจากพังพินาศหมด นะครับท่านจะอยู่อยู่คนเดียวแล้วท่านจะเหงา เอ้ยทำไมคนอื่นเลิกทำกันหมดเลยวะ ทำไมข้าพเจ้าอยู่คนเดียว นะครับอยู่คนเดียวโดดเดี่ยวท่านทำต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าท่านยังยืนหยัดอยู่ได้ในโชคชะตาปัญหาต่างๆจะทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายแก้ไขปรับปรุงอย่างเร่งด่วน ครับผมทำทำตามแบบแผนจัสติกนะครับตุลาการกฎบ้านกฎเมืองมีกฎทุกสิ่งทุกอย่างมีตรงไปตรงมาเดี๋ยวดีเอง นะค่อยๆแก้ไขค่อยๆปรับปรุง แล้วปูฤาษีส่องแสงตะเกียงทองเดี๋ยวท่านจะได้ค้นพบหาวิธีแก้ปรับปรุงและดวงชะตาจะเปิด นะครับผมแต่ก่อนอื่นจัดแจงทำตามขอเข้ามาสิ่งที่ตามติดตัวท่านดวงชะตาของท่านจะได้เปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับผมเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรวยรวยรวย ต่อจากนี้ไปนะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีเจอคนที่ใช่สุขสมสมหวังดังใจหมายคนที่รักที่สุดตัวท่านนะครับจะหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงชะตาต่อแต่นี้ไปพลิกจากร้ายกลายเป็นดีเป็นเศรษฐีเงินล้านมีเงินมีทองมีบารมีมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด รวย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 ครับผมเพราะฉะนั้นโชคชะตาถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่แล้วจัดหนักจัดเต็มเลยครับอย่ารอช้า รอทำไม นะครับครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ติดหมอซันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ